นี่ครับขาหัก ตัวนี้นะขาหักแล้วเนี่ย ยกออกได้ หักเสียนะฮะ หักไปแล้วเนี่ยดูด้านข้างเห็นชัด ก็ดูรุ่นนะครับ ดูรุ่นแล้วก็ไปเทียบนะครับ ก็สั่งซื้อมานะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมาบอกวิธีการแกะนะครับ แกะตัวนี้นะครับก็ ตรงนี้ใช้ ไขควงแบนนะครับหรือว่าเช็คแรมนะครับถ้าไม่มีใช้ช้อนนะครับช้อนแบนๆนะครับ แบนๆเรียบๆนะครับไม่ต้องหนาค่อยๆแงะออกมานะครับ แล้วก็หลักๆที่สำคัญก็ต้องใช้ไขควงนะครับเป็นตัวถอด เพื่อจะถอดออกมาดูรุ่นนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นตัวโชคนะครับสองฝั่ง ซ้ายและขวานะครับ มันจะมีโชคเพราะโดยปกติเวลาเราวางลงนี้นะครับเครื่องก็จะทำงานวางเองแบบนี้ออโต้เหมือน ฝาชักโครกนะครับสุขภัณฑ์ในห้องน้ำ ก็คือเวลาวางปุ๊บก็จะค่อยๆสโลว์ ลงมาอย่างนี้แต่ตอนนี้ใช้ไม่ได้แล้วครับนี่สโลว์เสียไปแล้วโอเค โดยที่ฝั่งนี้ก็หักด้วยนะครับ เพราะว่าตัวสโลว์เสียนะครับ ควรที่จะซื้อเปลี่ยนสองข้างเลยนะครับในครั้งเดียวกันนะครับ ตัวสโลว์ด้านในเดี๋ยวมาแกะดูกันครับไป นี่ครับเราจะใช้ไขควงแบนนะครับอันนี้ผมใช้เป็นไขควงแบนของเช็คแรมนะครับ มันจะเรียบดีนะครับ ก็ดูสังเกตจะมีช่องเล็กๆตรงนี้นี่ ช่องเล็กตรงนี้ครับกดเข้าไปเนี้ย งัดออกนี้ครับ งัดให้แบบ ไม่ต้องงัดตรงๆนี้นะงัดเฉียงไปทางนี้นะครับ เพราะว่าก็จะมีเนี่ยลิ้นแบบเนี้ยแบ็คตรงเนี้ยครับเนี่ย ค่อยๆงัดนะครับบางรุ่นอาจจะเก่าแล้วก็ต้องระวังนะโอเค ออกแล้วนะฝั่งนี้นะเดี๋ยวฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ก็สังเกตดูครับรอบๆเนี่ยเขาจะมีเนี่ยตรงนี้ให้เรางัด เนี่ย ถ้าอันนี้เราต้องงัดขึ้นแล้วไปทางซ้ายนะครับ นี่ขึ้นแล้ว งัดทางซ้ายเนี่ยออกแล้วครับ กิบก็จะไม่หักนะครับ โอเคทีนี้เรามา ใช้ไขควงแฉกนะครับไขกันเลย ออกทีละตัวเลยนะครับ ฝั่งนี้มาไขข้างนึงครับ นี่นะครับสังเกตตรงนี้ฮะหักไปแล้วนะ แล้วเศษเขาก็หายไปแล้วด้วยแต่ด้านนี้ยังดีอยู่นะครับไม่มีรอยแตกรอยอะไร ผมจะสั่งข้างนี้ข้างเดียวนะครับ หลายๆรุ่นนะครับก็จะเป็นเหมือนกันแหละซ้ายกับขวาเขาก็จะใช้งานร่วมกันได้นะครับก็จะสั่งมาตัวเดียวนะครับมีเป็นบางรุ่นที่ใช้ไม่เหมือนกันแต่ส่วนมากจะเหมือนกันทั้งสองฝั่ง วิธีการแกะนะครับ เนี่ยไขเสร็จแล้วนะครับ เราก็ดึงตัวนี้ออกถอยเข้ามานะครับ ถอยเข้ามาด้านนี้ก็เหมือนกันครับ ถอยเข้ามา นี่ถอยเข้ามาด้านนี้ อันนี้นะครับ ถอยเข้ามาด้านนี้ อันนี้ถอยเข้ามาด้านนี้ โอเค ดูภาพรวมๆนะครับ เสร็จแล้วก็ยกออก นี่ถอยไม่สุดอ่ะถอยสุดแล้วเห็นไหมฮะ หลุดแล้ว อ่ะยกออกเลยครับนี่ ถอดฝาออกแล้วนะครับ ตอนนี้หงายขึ้น นะครับ แล้วเราก็ มาเอาตัวนี้ครับ ไปดูไปเทียบนะครับ ตามสินค้าออนไลน์ต่างๆนะครับ มีนะครับซ้ายและขวาควรจะซื้อมาเหมือนกันนะครับ ให้ มาเป็นคู่นะครับ เพราะว่าส่วนมากข้างหนึ่งเสียข้างหนึ่งก็เริ่มจะสึกนะฮะก็เปลี่ยนไปเลยนะครับ อันนี้ก็ใช้มาประมาณ2 ปีแล้วนะฮะเครื่องนี้ ปิดเป็นหลายครั้งนะ อาทิตย์หนึ่งซักผ้า 2-3 ครั้งอะเครื่องนี้ก็ นับเอาเองครับบวกลบคูณหารกี่รอบกี่ครั้งนะครับ ตอนนี้เรา ได้ถอดฝาออกเรียบร้อยแล้วนะครับ เก็บฝาก่อน ก่อนอื่นเลยนะครับ ถอดปลั๊กไฟฟ้าให้เรียบร้อย แล้วก็ปิดระบบน้ำ ขันตัวนี้ออกนะครับ นี่ระบบน้ำ นี่ แล้วนะครับ จะเห็นนี่นะครับ ส่วนแรกนะครับ ส่วนบนตรงชุดนี้นะฮะมีชุดนี้นะ ก็จะล็อกด้วยตัวนี้นะครับ แล้วก็น็อตตัวนี้นะครับ ถอดชุดบนนะฮะเฉพาะชุดตัวนี้นะฮะ ชุดบนเนี่ยออกนะครับ มาไขกันเลย มาครับมาเริ่มถอดตัวนี้ตัวนู้นนะครับ มีน็อตอยู่2จุด นะครับจะเป็นชุดบนนะครับ ไม่ยากนะครับ ถอดออก ชุดด้านบนเราถอดออกก่อน นี่ฝากิ๊บยกขึ้นแล้วดันไปด้านหน้าของตัวเครื่องนะครับ ก็จะหลุดออกมาอย่างนี้ เขาจะมี กิ๊บเล็กๆของเขาอยู่แค่นี้เองครับง่ายๆ นี่นะครับ ถอดออกแล้ว เสร็จแล้วมาดูชุดนี้ฮะนี่มาดูชุดนี้ ชุดนี้นะ ชุดเนี้ยสังเกตดูนะครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆนี่มาดูใกล้ๆใกล้ๆครับ เนี่ยชุดเนี้ยเนี่ย ชุดเนี้ยสังเกตดูเห็นไหมฮะ เรายังไม่เจอน็อตเห็นไหมฮะ สังเกตไหมนี่ยังไม่เจอน็อตนะฮะ เพราะว่าตัวน็อตเขาจะอยู่ด้านล่างนะครับ ด้านล่างไขขึ้นมานะครับ ตัวนี้นะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องแกะจุดนี้ด้วยนะครับ จุดนี้ด้วยเพื่อจะเปิดฝาขึ้น นะครับ เนี่ยสองจุดเนี้ยเปิดฝาขึ้นนะครับ นี่ไขตัวนี้ เพื่อจะเปิดในส่วนนี้ออก ด้านหน้านี่นะฮะ ตรงนี้เขาจะมีปุ่มอยู่เอามาดูครับดู นี่ด้านหน้าเขาจะมีปุ่มตรงนี้ เห็นไหมฮะ สังเกตดู มีปุ่มด้านหน้านะครับ นี่ด้านหลังนะครับ และนี่ด้านหน้า เดี๋ยวเราจะ นี่ครับแงะปุ่มตัวนี้ขึ้น มันจะมีน็อตให้เราไขนะครับ ฝาออกเนี่ย เปิดเนี่ย นี่เขาปิดเพื่อสวยงามนะครับ เราก็งัดขึ้น นี่ครับง่ายๆเลย เห็นไหมครับ นี่มีน็อตฝังอยู่ สองฝั่งเลยนะครับ เราออกทั้งสองฝั่งเลย ได้ไขทีเดียว นี่ครับ ทำการไขน็อตขึ้นมาเลยครับ นี่ครับ โอเค หลังจากที่เราไขหมดแล้วนะครับ ก็ลองขยับดูอ่ะน็อตหลุดแล้วนะครับนี่น็อตหลุดแล้วโอเค ทีนี้ก็ ระวังเรื่องน็อตอย่าให้หายนะยกขึ้นนี้ครับ เช็คสายนะครับอย่าให้สายตึงจนขาดนะครับ ก็จะออกมาง่ายๆครับนี่ แต่ทีนี้ ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่เราซื้อมาใหม่ ด้านซ้ายคือตัวที่หักนะครับทิ้งไปเลยนะ นี่ตัวใหม่ อันนี้ผมทา เป็นเทียนไขนะครับเพราะว่า รู้สึกว่า ตัวนี้จะอ้วนนะครับ ผมก็มันจะฟิตหน่อยๆนะครับนี่ฟิตแบบนี้กดไม่ได้ว่ากดง่ายนะกดไม่ค่อยลง แต่เดี๋ยวเราจะกดลงไป กดครับ นี่ลงไปแล้วครับ โอเคเรียบร้อย ทีนี้ก็ตั้งเหมือนเดิมครับแล้วก็ขัน นะ ขันน็อตเข้าไปเหมือนเดิม ตัวที่ถอดออกมาขันใส่เข้าไปครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้นะ ใส่กลับไปครับขัน เสร็จแล้วนะครับ ขันให้แน่นโอเค แน่นแล้วนะครับวางลงครับกลับเหมือนเดิม แต่ทีนี้เราก็มาประกอบกลับเหมือนเดิมครับ ประกอบกลับเหมือนเดิมนะครับวางลงไปเหมือนเดิม ทำความสะอาดสักนิดสักหน่อยก็ได้ตรงไหนที่สกปรก โอเค ลองใส่กลับเข้าไปครับ ใส่จากด้านหน้าก่อนนะ ให้ด้านหน้าลงล็อกก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็วางลงด้านหลังขยับ โยกดูโอเคแข็งแรงครับ เอาน็อตที่เราถอด แต่ละตัวแต่ละชุดนะครับใส่กลับไปเหมือนเดิมนะครับ นี่ชุดหลัง ใส่กลับเข้าไปครับ ได้แล้วครับ แน่นดีครับโอเคเรียบร้อย แล้วก็กระจุกนะครับจุกของเขาเนี่ยปิดได้เลยเหมือนเดิมนะครับ ปิดเก็บความเรียบร้อยนะครับตรงนี้ ทีนี้ก็มาฝาตัวนี้นะครับไปเหมือนเดิม เรา ใช้วิธีการดันไปข้างหน้าตอนเราลงเราก็เอาด้านหน้าลงไปก่อนนะครับให้เขาเข้าแก๊ปเขาก่อน นี่เข้าแก๊ปด้านหน้าก่อนนี่กดลงไปด้านหน้า แล้ววางด้านหลังลงไปนะครับ มันก็จะแน่นนะครับ ใส่กลับเหมือนเดิมนะครับทุกจุดนะครับ เรียบร้อย สายตัวนี้นะครับสายน้ำ สายน้ำนะครับใส่กลับเหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้ว ดันกลับเข้าไปครับ มาดูตัวนี้ครับ ตัวนี้ตัวที่เสียนะครับตัวนี้ตัวเก่า เดี๋ยวมาดูตัวใหม่ครับ ตัวนี้คือตัวใหม่ที่สั่งเข้ามา นี่ เห็นไหมครับ สั่งเข้ามาเป็นคู่ผมสั่งเข้ามาเป็นคู่เลย โอเค มาเปลี่ยนกันครับ นี่ตัวใหม่ ใหม่กริป เห็นไหมครับมาดูกันวิธีการเปลี่ยนครับ ใส่กลับเหมือนเดิมนะครับไม่ยุ่งยากนะครับมาดูนะครับ ฝา แก้วนะครับเราหงายขึ้นอย่างนี้ หงายขึ้นอย่างนี้นะฮะสังเกตดูหน้าหงายขึ้นอย่างนี้นะครับ แล้วตัวนี้นะครับเราใส่ กลับนะครับใส่กลับไปแบบนี้นะครับ มันจะคว่ำลงอย่างนี้นะฮะนี่ลักษณะ ก็จะเป็นแบบนี้นี่คว่ำลงแบบนี้ใส่ข้างนี้ ดูใกล้ๆครับ ดูใกล้ๆนี่ คว่ำลงแบบนี้นะครับใส่ข้างนี้ นี่แล้วนั้นก็เลื่อนเข้ามาแล้วขันน็อตนะครับนี่ นะครับส่วนฝั่งนี้นะฮะ ฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับนี่อย่างนี้คว่ำลงอย่างนี้ ลักษณะเขานะฮะนี่คว่ำลงใส่ฝั่งนี้นะ แล้วค่อยเลื่อนเข้าตรงล็อกนู้นวางไว้ก่อนนะครับเสร็จแล้วนะครับ มา ตั้งใส่จุดกันนะครับตั้งอย่างนี้ ไม่ยากเลยนะครับนี่วางไว้ล็อกวางที่ล็อกนะครับ ให้เข้าล็อกนะครับนี่วางลงไปให้เขาเข้าล็อกแบบนี้ เข้าล็อกเรียบๆแบบนี้นะครับนี่ตรงนี้เขาจะมีล็อก ตัวนี้จะเข้านะครับสองฝั่งเลย เสร็จแล้วนะครับเราก็ดันนี่ครับ ตัวเนี้ยให้เข้ามาหาตัวนี้นะครับแล้วก็ฝั่งนู้นเข้าหาตัวนู้นง่ายๆครับมา ดู ขวานะครับ แล้วก็ขยับให้เข้านะครับ นี่ขยับแค่นี้ครับให้เข้าล็อกขยับตรงนี้เหมือนกันครับ เราก็แค่ขยับให้เข้าล็อกเข้ารู ของขาเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยว ผมไม่ได้จับให้ดูนะครับเพราะว่าจับไม่ถนัด ไว้ดูอย่างนี้ ให้เห็นชัดๆนะครับ เราก็จะขยับนะครับแบบนี้ ขยับหานะครับ ให้เงี้ยงเขาเนี่ยครับเข้าตัวรูเนี่ยอย่างเงี้ยครับเนี่ยเข้าไปแล้ว เนี่ยเขาจะเข้าดันเข้าไปฝั่งนี้ก็เข้าฝั่งนี้ฝั่งนี้เข้าฝั่งนี้ ขยับดูนะครับโอเค พอเข้าแล้วทีนี้เราก็ทำการขันได้เลยครับ มาขันไปพร้อมๆกัน สองตัวนะครับหัวท้ายพอ ฝั่งนี้ครับการหลุด แบบนี้ก่อนเลย เสร็จแล้วนะครับ ข้างละตัวข้างละตัว ก็มาดูตัวนี้ครับตัวปิดนะครับ ตัวปิดสังเกตดูนะครับตัวนี้นะครับมันจะมีติ่งเงี้ยงๆเนี่ยเงี้ยงเล็กๆเนี่ยนะ เงี้ยงนะครับจะอยู่ด้านอย่างนี้นะครับด้านนี้ จะใส่ให้ดู เงี้ยงจะไปอย่างนี้ทิ่มออกนะฮะแล้วกดฝั่งนี้เข้าไปง่ายๆนะครับอ่ะทีนี้มาดูอีกตัวหนึ่งครับ มันจะกลับกันนะครับ เงี้ยงจะอยู่ด้านนอกนะครับของเครื่อง ก็คือใส่ไปนี้นะครับเงี้ยงตัวเงี้ยงน้อยๆนะฮะ ใส่เข้าไป ดันให้เข้าเงี้ยงก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็กดฝั่งนี้ครับ แป๊กเรียบร้อย เสร็จแล้วครับผมมา เดี๋ยวมาลองเทสกัน ตัวนี้นะครับแนะนำนะครับ เวลาตอนเราปิดนะครับ ห้ามเด็ดขาดนะครับใช้มือกดเพื่อให้ปิดเร็วนะครับไม่ต้องนะครับไม่ต้องไปช่วยเขานะมันเป็นระบบสโลลงอยู่แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูนะนี่ผมจะวางลงนี้ นี่เขาจะเป็นระบบสโลนะฮะ นี่สโลเองนะครับไม่ต้องไปทำอะไรเลย เพราะว่าถ้าเราไปกดมันจะฝืนนะครับตรงนี้กระดกก็จะหักอีกนะฮะ วิธีการใช้ที่ถูกต้องนะครับห้ามกดนะครับ คือไม่ทันใจบางทีถ้าไม่ทันใจเปิดไม่เป็นไรครับเปิดไปเลย เปิดให้สุดนะครับแต่ตอนปล่อย ห้ามกดกดกดเงี้ยไม่ดีนะฮะมันจะทำให้พังนะฮะโชคตัวนี้จะพังนะครับแล้วก็ทำให้ขาเนี่ยหักอีกนะฮะ วิธีการใช้ที่ถูกต้องโอเคมาดูภาพรวมการเสร็จแล้วนะครับ ไม่ต้องช่างจ้างช่างนะครับ นี่ ก็ค่าของทั้งหมดที่ทำไปนะฮะไม่เกิน 1,000 บาทนะครับก็ประมาณ800กว่าบาทนะครับที่สั่งมามี ตัวนี้นะครับคู่หนึ่งโชคคู่หนึ่งนะครับแล้วก็ฝั่งที่ขาหักตัวหนึ่งนะครับประมาณ ไม่เกิน900นะครับ800กว่าบาทรวมค่าส่ง โอเคเรียบร้อยครับผม ยังไงเลยอย่าลืมกดติดตามนะครับเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็แชร์กันออกไปให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับสาระดีๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ